สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทั่วโลกทั่วไทยเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าสวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ ยายพันธุ์ก็ นอนตื่นสาย <laughs> อย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่านอนคอยวาสนา <laughs> จริงๆแล้วก็ อากาศวันนี้หนาวกว่าทุกวันค่ะตั้งแต่เมื่อคืน จนถึงตอนเช้าตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าหนาวอยู่ ก็น่าจะเริ่มไปเรื่อยๆแล้วค่ะเพราะว่าจะสิ้นเดือนแล้วก็จะเป็นธันวาแล้วเนาะ <coughs> ธันวาก็จะเป็นเดือน ใกล้จะปีใหม่แล้วเป็นเดือนสุดท้าย ธันวาก็คริสต์มาสปีใหม่ไล่ๆกัน ก็ ดูแลสุขภาพกันนะคะทุกคน อากาศเปลี่ยนแปลงก็จะ มีไอมีจาม พวกที่เป็นภูมิแพ้เหมือนยายพันธุ์นี่ ไวเหลือเกินค่ะเพื่อนๆต้องทำ ร่างกายให้อบอุ่นเอาไว้ แต่ก็บางทีมันก็ ความอบอุ่นก็ช่วยได้อยู่แต่ว่าบางทีอากาศเนาะ เขาก็จะทำให้ระคายเคืองก็จาม อืม ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ สำหรับที่ยัง ยังไม่ได้บ้านคืนมาก็ขอให้ปีใหม่นี้ขอให้โชคดีขอให้ระบบท่านปลดล็อก ให้ทุกคนกลับมาเหมือนเดิม จะได้สนุกสนานไม่ต้อง เงียบเหงา ค่ะ ก็ยืนยันตัวตนด้วยนะคะท่าน เอ ไอ ยายพันธุ์ลือโสภาก็ยังทำงาน ให้ท่านอยู่อย่างสม่ำเสมอ ไม่เคยขาด แต่ก็น้อยลงค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเช่นกัน ถึงแม้ว่า อะไรมันจะเงียบ ลงอะไรไปก็เงียบ ไม่นำส่งก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราเป็นครีเอเตอร์ก็อดทนสู้ไปด้วยกันค่ะ วันนี้ยายพันธุ์ก็มีน้ำเต้าหู้มาฝากตอนเช้าๆค่ะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ยายพันธุ์ ได้ไปกินของแสลงหน่อย <laughs> กิน เม็ดขนุนต้มโอ้โหเอาเรื่องเลย เพื่อนๆค่ะไม่ได้นอนเลย ปวดท้องเนาะก็ สุดท้ายก็หายดีแล้วล่ะ กว่าจะหายก็เที่ยงคืนตีหนึ่ง นอนไม่ได้ค่ะ เพื่อนๆก็ ทานอะไรก็ระมัดระวังนะคะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ กินน้ำเต้าหู้ อุ่นๆจะได้สบายท้องค่ะ แล้วก็แถม กล้วยต้มค่ะ กล้วยต้มนี่ก็กินดีมีประโยชน์ ระบายท้องได้ดี กล้วยต้มกล้วยนึ่ง กินเปล่าๆ ก็ไม่ได้หวานมาก หวานธรรมชาติของกล้วยค่ะ ก็ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี <laughs> น้ำเต้าหู้นี่ก็ทำจาก ถั่วเหลืองค่ะ ก็มีโปรตีนเยอะ อ่าก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำตาล ทานเพียวๆเปล่าๆเลยค่ะ อร่อยเหมือนกัน ตอนเช้าๆบางคนก็น้ำชากาแฟว่ากันไปค่ะ เอาที่ถนัด ตามใจชอบของเรา สำหรับคลิปนี้ยายพันธุ์ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะเจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกการรับชม กล้วยต้มกล้วยนึ่งอร่อยค่ะ